นี้เฟิร์นอยู่ที่ชุมชนวัดฉัตรแก้วจงกลนีค่ะ เรากำลังเอา แพมเพิร์สหรือผ้าอ้อมผู้ใหญ่ไปมอบให้ผู้ป่วยติดเตียงนะคะ ไปค่ะ เดี๋ยวเราไปดูว่าบ้านหลังไหนที่เราจะไปเยี่ยมกันนะคะค่ะ
อันนี้เราได้รับการอนุเคราะห์จากใครครับคุณเฟิร์นวันนี้
วันนี้เราได้รับการอนุเคราะห์จากเพจต้องรอด up for thai ค่ะ เป็นผู้มอบแพมเพิร์สนะคะผ้าอ้อมผู้ใหญ่นะคะ
ตู่พาเข้าไปบ้านพี่ไก่อะ
ให้กับ
หมาไว้ให้
ผู้ป่วยติดเตียงที่อยู่นะชุมชนนี้ค่ะ
เดี๋ยวรออยู่จับหมาก่อน
ชุมชนนี้เนี่ย เขามีความเข้มแข็งมากนะคะ เพราะว่าไม่มีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เลยค่ะ การติดเชื้อเป็นศูนย์ปรบมือให้หน่อยค่ะ บ้านไหนคะบ้านนี้นะคะโอเค
เดี๋ยวอย่าเพิ่งเดี๋ยวเคลียร์หมาก่อน
อ๋อมีหมาใช่ไหมคะ
เดี๋ยวเคลียร์มา
หมาตัวเท่าเสือ
อ๋อเหรอ บ้านนี้มีหมาค่ะ เราต้องระวังนิดนึงค่ะนะคะ
มีเคลียร์หมาก่อน
อ๋อเคลียร์หมาก่อนใช่ไหมคะ
นี่ไง นี่ไง
โอ้ย
นี่ไง
เดี๋ยว ตกใจ
ไม่เอาไม่เอา
วางเลย
มีเส้นทางค่อนข้างลึกนะครับ คุณเฟิร์นก็ เดินทะลุทะลวงทุกซอยเหมือนกันนะฮะเนี่ย ครับ
เอาของให้พี่เต๋า
หันไปทีคุณเฟิร์นเลือดแล้ว
ไม่อยู่อ่ะ
มีคนอยู่ไหมครับนี่ไง ครับพี่ นี่ไงคนป่วยนอนอยู่ไหมครับ
ขออนุญาตเยี่ยมหน่อยนะครับ
พี่ ชื่อพี่อะไรวะ สวัสดีครับเขาเอาแพมเพิร์สมาให้พี่
ดีค่ะ
ผู้ป่วยติดเตียงอ่ะเห็นไหมมันนอนอยู่นั่นเห็นไหม
อ๋อค่ะ
ไปถ่ายรูปละ
ไม่
ไปรับมอบก็ได้
ดีมั้งเพราะว่าเขาเป็นผู้ป่วยแล้ว
ไม่รับ
อ่า
เดี๋ยว
พี่รับพี่ผู้หญิงรับมอบก็ได้
อ่าค่ะ
อ่า